180,000เนาะ เดี๋ยวไปหาพี่หน่อย อ๋อ อันนี้เดี๋ยวรอถ่ายรูปใช่ไหมครับพี่ถ่ายรูปยัง ถ่ายแล้วใช่ไหมครับ อ๋อรอก่อน เดี๋ยวผมพา FC ไปดูหน่อยคนไหนที่จองแล้วบ้าง 907 นี่ก็จองแล้วนะครับ 907 ปี 2011 นี้จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วจะไปเอาไปที่ ภาคเหนือของเรานะครับผมไปภาคเหนือเจ้าเนี่ยหอนกฮูกพอพาน 907 นี่ ก็ กำลังจะไปภาคเหนือนะครับลูกค้าจะมารับรถวันจันทร์นี้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับนี่ เปลี่ยนให้แล้วนะครับนี่ แล้วก็เบาะอะไรก็ตอนนี้กำลังอยู่ในท่อนตอนการเย็บอยู่ แต่ภายในกริบเลยอ่ะสวยเลยอ่ะ ภายในสวยอ่ะ ลูกค้ารับรถนะครับ ขออนุญาตนะครับบรรยากาศรับรถในวันนี้นะครับวันเสาร์ ที่ 19 นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ คุณพี่สาวนะครับวันนี้มาซื้อรถ <laughs> เดินทางปลอดภัยนะพี่นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมไป กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> ขอให้แม่ย่านางดูแลรักษาปลอดภัยนะครับพี่ทุกที่ทุกทางนะครับ ใช้รถก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับดูแล เขาด้วยนะลูกดูแลลูกค้าด้วยอยู่กันไปนานๆ นะครับ ไปแล้วนะครับทะเบียน6954โม่งน้อยวันนี้มาออกแล้ว1คันนะครับ ขอบคุณพี่ พวกเอกสารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เอกสารทุกอย่าง
ที่เรียบร้อยแล้วครับ
เอกสารเล่มเริ่มเรียบร้อยแล้ว โอเค ทะเบียน260นี่อยากได้โม่งน้อยมาดูคลิปนี้นะครับ1ตะเท่าลอลิง206แอดมินจะให้ดู คันนี้มันปี15นะครับหายอยู่568,000จัดอยู่ที่470,000นะครับดาวที่123,000 บาทออก ได้เลยพร้อมประกันชั้นหนึ่งเนี่ย5 ปี 11,316 6 ปี 10,129 บาท โม่งน้อยคันนี้500,000 กว่าบาทนะครับนี่จัดได้470,000 ดาวอยู่ที่ 123,000 บาทพร้อมประกันชั้นหนึ่งเอาไปเลยปี 15 เครื่อง 3,000 อย่างแพงไม่แพง <laughs> คนที่อยากได้อะแม่ง ไม้เท่าไหร่ครับใหม่ไม้180,000นะครับนี่ สวยงามนะครับนี่โอ้โห สีเทา นะครับ1 ดับเบิลเท่าลอลิง206กรุงเทพมหานครนะครับ พี่สมชายบอกว่า732ลดเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้คุยกับเฮียนะครับพี่สมชาย เพราะว่าการตัดสินใจการลดราคาก็ต้องอยู่กับเฮียนะครับแน่ สมชายอยากได้ไปใช้งานแคมปิ้ง คันนี้โม่งน้อยปี 2015 เครื่อง 3,000 แล้วนะครับ สีขาวนะครับแล้วก็ด้านในมัน สีเทาหมดเลยนะครับ นี่โม่งน้อยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเป็นบรรยากาศรับรถของลูกค้าเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวจบจากไลฟ์นี้เดี๋ยวแอดมินจะไลฟ์อีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม ฝากเป็นไฮไลท์นะครับคลิปที่ลูกค้ารับรถหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ FC ได้ชมกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ คุณพ่อสมชายนะครับที่โอนจองทะเบียน732มาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันหลังไมค์กันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ